อ่า เอาลง
ไปรออยู่ฝั่งนู้นเลยนะ ให้มันไปฝั่งนู้นเจ้า
นี่ครับเรือครับสิ่งประดิษฐ์ สิ่งประดิษฐ์ สวัสดีครับ คนเขยลาวคนอุบลครับพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ของ การเล่นห้องเล็กหน่อยครับอยู่บ้านครับ ของลูกของหลานนี่นะครับพาลูกพาหลานมาเล่นห้องครับพี่น้อง แล้วให้ชมบรรยากาศครับพี่น้องครับ ครับอันนี้ของน้องเต๋อครับเต๋อสวัสดี ครับ เต๋อก็
ก่อนก่อนก่อนผม
สวัสดีนะ ติวเตอร์เออ ทีมงานเล่นห้องครับ เอาไม้เน็บทางหนาวเลยเฮ้ยนั่นไม้เสียวหักงง
เสียวเสียว
หาหนักๆมา บังไว้ทางหน้า
นะครับเสียนเตือมันจะโดดตรงนี้ครับนี่
ไหล
โดดกันโดดลงไปคนเด้อคนมองกลางนะครับเลย เอาโดด
เจ้าปูบ่
โชว์เนี่ย
ปูปูปู
เออ
หนึ่ง สองไป
โอ้ยตื่นมาอะไรที่มันอยู่
นี่นะครับความสุขของ เด็กหน่อยบ้านนอกกันเนี่ยนี่ครับ เด็กหน่อยชนบทบ้านนอกครับนี่
ที่ไหนใส่เกิดไหม
ครับ
อยู่ไหนอ่ะ
เราเล็กก็มาแล้วครับวันนี้เราเล็กเราเล็ก เออ
สบายดี
เออ
หาง บ้านละเฮ้ย
ใส่บาท
บ้านหาง มังกร
เอาไว้ได้นะเอาไว้เล็กๆอยู่ตีน
มังกรทุบ หางทุบพื้น
นี่นะครับความสุขของ เด็กหน่อยบ้านนอกครับนี่
ไป
ได้เรียนน้ำห้องไม่มีนะครับเรียนน้ำมัน <laughs> สาอัน เขียวๆน้ำใสๆเขา
มังกรฟาดหาง
นี่ครับ ตั้นหน่อยๆก็ ผมกับแนวนี่นะครับมาเรียนน้ำห้องน้ำยังตะกี้
เออ
จอย
อยากเอาอีกสีหนึ่งว่ามาสีหนึ่ง มามามาเยอะมาเยอะมา
ยังไง ให้น้องกินน้ำแน่ ครับให้น้องกินน้ำ แบ่งกันกินเด้อ
เอาพี่เต๋อไปก่อนนะหลัดไล่หลัดไล่ แม่ตุ๊กต้นปิวไปแล้ว
ระวังนะระวังนะ
ไม่รู้แล้ว ระวังนะตุ๊กเตอร์เดี๋ยวปิวจริง
มากกว่า
ฉลามมาแล้วจระเข้มาแล้วพี่เต๋อ จะหาไม่ใช่
ครับเซียนเกิดวันนี้เพิ่นก็ได้มากับหมู่เขาแล้วครับเด้อนี่
ไป กินอย่างเดียวไม่เล่นเลย เออตุ๊กเตอร์ลุงมีของดี เนี่ยของดีของลุง
เอาว่ายน้ำโซ่ว่ายน้ำโซ่
อีก
เอาว่ายน้ำโซ่เอาเอาเอาว่ายน้ำโซ่ เอาว่ายน้ำโซ่ว่ายน้ำโซ่
ตามัน
เอาเอาว่ายน้ำโซ่
ว่ายน้ำเป็นน้ำจะไปด่าหลัง เดี๋ยวไปหลังเหมือนกันเหรอ
เอาเอาว่ายว่ายว่ายเร็วเร็วเร็วเออว่ายตัวเองเอาว่ายมานี่นี่นี่ว่ายขึ้นมาถึงเร็ว เอาว่ายเออโชว์หน่อยโชว์หน่อยไหนสับยังไง โอ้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 เออเออ เออโอ้โอ้โอ้ไปหัวใส่รอบแบบนี้เนาะ โอ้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  เรียบร้อย นี่เจียนเตี้ยมันกันนะครับคุณ เอาเอาละเอาละครับโอ้
น้ำตื้นนี่กัน
เทียบขามาสั่น เอาครับเจียนเกิดมันจะโดดครับ
โดน หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองสอง
อ่า กองยอดครับ
แม่อย่าผลักหนูนะ ผลักหนูอย่าลง
โอ้โอ้โอ้
แม่ไปไหน
เทเบื้องนองนี่เด้อเบื้องมันไหลเขา ใส่สะพานเนี่ย
เลือกก่อน
เอาหนึ่งบ่ายแข่งกันเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันยืนอยู่มองไอ้เกอร์พี่มันยืนมองไอ้เกอร์เตอ
ฮะ
ยืนมองเกอร์ห่างกันยืนอยู่ห่างกัน
เอียง
เยี่ยงสาม บ่ายแข่งกันไปจะไปหอดนั่นหอดมองเล็กเล็กยังพี่เล็ก
อืม จะว่ายน้ำแข่งกันแม่เป็นตรงเส้นชัย
อืม ยังมีอีก
อืม
เอาเตรียมพร้อมหนึ่งสองไป เอาเอาเจ้าเตือนก็เรียนมาดิ เอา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 
ก็ยัง
เสียนเต๋อแพ้ฟ้าวนะครับเสียนเต๋อเพราะว่าเสียนเต๋อมันแล่นเอาครับ
คนที่โกง
เสียนเต๋อมันแล่นเอาแพ้ฟ้าวครับเหมือนกันนี่
มายังนะ
ติวเตอร์ก็แล่นเอากันครับเหมือนกันครับ อ้าวดีไหวดีไหวตอน
เกิดที่ว่ากี่พัน จริงเหรอ
อืม
ทำเหมือนเนาะ
พาเด็กหน่อยมาเล่นน้ำพี่น้อง
ทำเหมือนดีว่า
ถือว่า ใครเครียดครับอยู่บ้านมันก็หอนเรามันนี่ เอ้ยคุณเด็กผมมาเรียนน้ำก็เลยพาออกมาครับ ความสุขเล็กน้อยครับ
ไปโดนน้ำ
โอ้ยเบิ่งให้เบิ่งทั้งหลังครับ นี่ครับนั่น เห็นบ่ นั่นแหละ มองคนเรียนครับมอง บรรยากาศทั้งข้างก็เป็นทุ่งนาครับนี่ แล้วตรงไหนอยู่ท่าเมื่อให้เป็นเรียนบรรยากาศ มันหอนร้ายอยู่เนาะครับนี่ ทางมากครับคุณนะมาแต่ทั้งคุณ แกมาหอดสภาพตรงนี้นี่ครับจุดเพิ่นเล่นครับ นั่นออกไป อีกหมู่บ้านหนึงครับ ลัดไปในเมืองอะไรครับนี่
สอง ออกแนว ออกแนวโตบัง สอง ตั้ง นี่จะมีตัวนะ เอ้ยมันเยี่ยวจริงเหรอแม่ เกอมันคือตัวเยี่ยวใช่ไหม จริงเหรอจริง ก็เล่นเหมือนเยี่ยวใส่น้ำเนาะ จะไปโดนข้างเยอะมากเลย แม่มะม่วงมันอันนี้แล้ว
เหี่ยว ปาดที่ไหนก็บ่ปาดอ่ะ
ปาดแม่ง
ผมครับเจียนเต๋อผมครับมาแล้วครับเจียนเต๋อมาแล้วครับโอ้ ฮะ
กระโดด กระโดดได้ไหม
แมบ
กระโดดไปคนละทีนะ ขอทีนะ กระโดด กระเด็นไหน ไม่ถึง แม่เกิดที่คิดจะยันลงน้ำเลย ขี่ทางนี้ไหลลงเลย
ไปแล้วครับเจียนเกิดเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เดี๋ยวมันงูเลยครับ
ปาดคือไปไกลเนาะบาด
โอ้ยก็ไปให้ซ้ำในดีแล้วก็วนกลับมา
บ่
ไปไกลเถอะเนาะ ก็ไปไกลเนี่ย
พักบ่ ฮะ
มาปั่นจักรยานเล่น
โอ้เริ่มพักพักจากการเล่นน้ำ
อืมมาปั่นจักรยานเล่น
พูดมากแล้วครับคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกเบรกเอาเบรกไว้อยู่ ได้
เอา
ไม่ได้จะยกแบบปั่น
เอา ยก โอ้
ไม่ยกเลย
โอ้ยนึกว่าจะยกล้อ
เหลี่ยงจนไม่ง่าย
โอ้นึกว่าจะยกล้อ
ปั่นแบบเหลืองเลย ไปดูคออ่ะ
นี่ครับ จักรยานคู่ใจมันปั่นไปโรงเรียนครับนี่ มากหลายครับ บ่ได้หยอดโซ่ใส่ อันน้ำมันใส่โซ่นะครับเนาะ เอาไป ปั่นเด็ด ระวังรถเด้อระวังรถเด้อ รถมาแล้วครับเจียนเต๋อเออ
โอ้โหดีเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ก็ไม่แล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอขี่รถเล่น ลืมมากูอีกแล้ว โอ้ รถมันปืนผ่าน หวดโหด ราคารถนี่มันพัน มันเลยเกิดเหตุแข่งกัน
พี่เกอร์เล่นอันนี้ไหมแท็กซี่ขี่หลัง
ต้นไม้เหรอ
แต่ใต้น้ำ
เล่นไหม
เล่นไหมพี่เกอร์
นี่ไม่มีแล้ว
เล่นไหม
โอ้ นักวัดสี เครื่อง ไม่ไม่มีน้ำที่จะคมพอ
เอาพี่เกอร์ พี่เกอร์เล่นม้ามา
ไม่เลยแบบนี้
เอา
อะไรอีกเกะ ตอนนี้เรือน้อยจัง
ก็พี่ทำเอง
เรือหนูล่ะ
เรือพี่ก็ลำนี้ไปเลยไปเลย
อย่าวิ่งรอ แม่เรือหนูล่ะ ขอแบบแรงๆได้ไหม
บ่ได้
ได้ อีหยังฝั่งตีน
เฮ้ยเอาเอา เอาเสียได้แม่มีไม้ไหม
เรือจริง
แม่ขอไม้หน่อย
มาพี่พี่เกอร์มาแข่งกันตรงนี้
อื
มาแข่งกันตรงนี้
ม โอ้แม่ของหนูแล้วน่ะ
รถจุดตุ๊ด แม่
แม่เรือหนูพออ่ะรอพังแม่แม่เอามาเอามาเลยเอามาเลย อืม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 
ใครสิ เพิ่งเกิด
นี่ของหนู
มาดูเถอะพี่ได้ลำใหญ่แล้ว
ขอบคุณนะแม่หนูได้แล้ว
คิดทาง ทาง
มาจุดเตอร์ได้แล้ววิธีเรือหนูเองแล้ว
เดี๋ยวต้องรอ เราเตรียมพิกเกอร์ก่อน ของพิกเกอร์
ไปคือ
พิกเกอร์เมาเรือ
แป๊บแป๊บ
เอาเรือ
แป๊บ
โอ้ก็ได้
เออกำลังแจกค่ะ
แม่ไปแล้ว ไปแล้ว
พิกเกอร์
ราสู่เทวาน
พี่เต๋อนี่ไงเรือจูเตอร์ พี่เต๋อนี่ไงเรือจูเตอร์
เรือพี่ไปนู่นแล้วเห็นไหม
อ้าวจูเตอร์ใช้วิธีเรือเรือไปเรือไปเรือ
เอาลง
ลง ไปรออยู่ฝั่งนู้นได้ไหม ให้มันไปฝั่งนู้น
ไปว่าได้หรอก
เปียก เร็ว
นี่ครับเรือครับสิ่งประดิษฐ์
พึ่งเรือลงลงน้ำพึ่ง
สิ่งประดิษฐ์แต่ว่า
ลงเลยนะ
แต่ว่าน้ำหนักยังไม่ได้ครับ
ไปแล้ว ไปกระโดดจักรยานเล่น จะมาถาม
ยามใหญ่ ไอ้บอกว่าสองรอบไง
ตัวได้ผู้ขาบเป็นน้ำบ่
เรียนแล้วแล้วก็พากันเมื่อครับพี่น้องบ้านนี้
เออ
เดี๋ยวจะปั้นเองเตอ
ตั้งแต่เมื่อกับ กับเกิด หนูจะเมื่อกับพี่เกิด
ไปเถอะให้ไอ้ครับเอา
อืม
ใช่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 
นักขึ้นแล้วก็พออยู่จะปวดขา
โอ้ยางเต้กันนะ
ก็จะขึ้นนี่
ไปอันเด้อ
ฮะ
เราก็จะขึ้น รอด้วย
พี่เตอร์จะกลับกับพี่เกือวะเออไปให้น้องขึ้นน้ำครับ
ระวังรถนะรถกำลังมา
เบื้องรถซะก่อน
มาไงจะจับหนุ่มไหม
ครับ เดี๋ยวจะพากันออกเบื่อแล้วพี่น้อง คลิปหนียังไรครับใครเคลียร์ครับเล่นน้ำครับ จับนมกันทั้งหลังครับ <laughs> เออ
ไปขึ้นรถเท่าพ่อแห้งไอ้สิมาเล่นนุ่มแม่อยู่
ครับ
เว้ย
ไปขึ้นรถนั่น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 
ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งแหละติดตาม
นั่น
จับไว้ดีๆพี่ยกล้อ
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อ่าสบายดีนะ
สบายดี
สวัสดีครับเราเซียนเตอร์
อืม